สวัสดีจากอเมริกานะคะ วันนี้นะคะเกดจะมาทำยำวุ้นเส้นนะคะ หมูยอหมูสับนะคะ มีหมดนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นหมูนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเกดได้มาจากร้านเอเชียนะคะ มาจากช่องแช่แข็งนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะ พวกหมูพวกเนื้ออะไรทั้งหมดนะคะ จะต้องใส่ช่องแช่แข็งนะคะ ถ้าเราไม่ใช้เลยนะคะ เราจะได้เก็บไว้ใช้ได้นานๆนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเกดจะเอาไปลวกก่อนนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นหมูบดนะคะ หมูสับนะคะ แล้วก็จะมีลูกชิ้นหมูด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ก็แข็งเป๊กเลยนะคะ เดี๋ยวเกดจะต้องเอาไปลวกก่อนนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นนะคะ ประมาณ5กรัมนะคะ ประมาณ 5 กรัมนะคะ เดี๋ยวเกดจะทำน้ำจิ้มแยกไว้ก่อนนะคะ เวลาทานเมื่อไหร่นะคะ ก็ค่อยใส่น้ำจิ้มลงไปคลุกกันนะคะ เหมือนเวลาเขาขายนะคะ ไม่ต้องบอกว่า mix ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็จะมีพริกกับกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเกดจะตำไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็ใส่นะคะถ้วยเอาไว้นะคะ เวลาใครจะกินก็ตักราดนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเกดจะตำนะคะพริกกับกระเทียมก่อนนะคะนี่ค่ะตำไปเลยนะคะ บางคนนะคะเขาก็จะหั่นใช่ไหมคะเกดว่าหั่นมันจะไม่ค่อยแซ่บนะเกดว่านะคะตำดีกว่านะคะนี่นะคะ แล้วเกดก็จะเอานะคะ ลูกชิ้นหมูนะคะ เอาไปลวกนะคะ วุ้นเส้นหมูสับนะคะ ทุกอย่างนะคะ เอาไปลวกก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมูยอนะคะนี่นะคะ เครื่องทั้งหมดนะคะ วันนี้เกดก็จะมีนะคะ น้ำกระเทียมดองใส่ด้วยนะคะตำเสร็จแล้วนะคะเกดจะใส่ถ้วยเอาไว้นะคะนี่นะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บละลายมาแล้วนะคะ มะนาวเนี่ยเกดใช้หมดเลยนะคะนี่นะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ ใครชอบแบบไหนแบบนั้นนะคะ วันนี้นะคะผงนัวไม่ใส่นะคะ นี่นะคะ จัดหนักๆไปเลยนะคะ วันนี้นะคะมีน้ำกระเทียมดองนะคะจะใส่ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะตัวนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แซ่บๆกันเลยนะคะพ่อบ้านเรานะคะ พาเด็กๆนะคะ ไปเดินป่านะคะ น่าจะกลับกันมากินทันอยู่นะคะนี่นะคะ เครื่องทั้งหมดนะคะ เกดแยกน้ำจิ้มไว้นะคะ ไว้เด็กๆได้กินด้วยนะคะ นี่นะคะ จัดลงไปก่อนเลยค่ะหมูยอหมูสับนะคะ ลูกชิ้นหมูนะคะพอบ้านเราว่าใกล้จะมาแล้วนะคะ เกดก็หิวนะคะ เดี๋ยวขอใส่ลงถ้วยก่อนนะคะ นี่นะคะ จัดลงไปเลยนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นนะคะ วันนี้นะคะ 5 ก้อนนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะแซ่บๆกันเลยนะคะ วันนี้นะคะทำเยอะดีกว่าทำขาดนะคะนี่นะคะ แล้วก็น้ำจิ้มนะคะ หน้าตาน่ากินไหมคะ เกดตำพริกนะคะ ไม่ได้หั่นพริกนะคะ เกดว่าตำน่ะ มันจะแซ่บกว่านะคะ
ใส่
ลงไปเลยนะคะ น้ำลายแตกเลยนะคะเนี่ยนะคะ ผักก็ทำแยกไว้นะคะ ใครจะกินแบบไหนก็ใส่ลงไปนะคะนี่นะคะ ใครไม่อยากกินผักก็ไม่ต้องใส่นะคะนี่นะคะ ก็มีขึ้นช่ายนะคะ เพิ่งได้มานะคะ
ของเกดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพ่อบ้านเรามาแจมด้วยนะคะ เพิ่งกลับกันมานะคะนี่นะคะ พาเด็กๆไปเดินป่ามานะคะ ก็นี่เกดปรุงอันนี้ให้เขาปรุงเองนะคะ ให้พ่อบ้านปรุงเองนะคะ เดี๋ยวเกดจะชิมก่อนนะ อร่อยหรือเปล่า โอ้ยแซ่บๆกันเลย เผ็ด
This looks awesome.
กลับมาทันกินพอดี <laughs> กลับมาเข้ากล้องได้พอดีนะคะ นี่นะคะ แซ่บมากกับหมูยอ หมูยอด้วย เผ็ด อร่อย มากินไหม
You guys want some spicy food?
No way.
No. <laughs>
No.
No way.
Bye bye.
บ๊ายบาย
Bye bye.
แหม
อร่อย
อร่อยอ่ะ นี่นะ ลูกชิ้นแบบลูกชิ้นหมู โหย
Very good.
นั่นดูสิ
I like these pork pieces. The flat pork.
แล้วหมูยอ is called หมูยอ
หมูยอ
นี่น้ำจิ้ม ดูสิค่ะ ยังไงเดี๋ยวเกดกินต่อนะคะ ยังไงฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ชีวิตคนไทยในอเมริกาแม่ลูกสอง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ